สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile ยี่สิบ ในเซิร์ฟ Thailand กันเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงการอัพ rank หรือว่า rank up นั่นเองนะครับ rank up คืออะไรเหรอครับ rank up ก็คือการที่เราจะอัพ rank ให้นักเตะนะครับ อย่างดูอย่างในรูปนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับอองลีอันนี้นะครับ ก็คือมี overall หนึ่งร้อย แล้วถ้าสังเกตตรงขวามือจะมีเลขหนึ่งอองลีของผมนัดอัพเป็น rank หนึ่งแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันว่าการอัพ rank ทำยังไงนะครับ ก็ถ้าเราเข้าไปที่หมวดนักเตะนะครับ ก็จะเข้ามาที่ train อันแรกมันก็จะเป็นเขียนว่า level up เห็นไหมครับซ้ายมือนะครับที่มีขีดนะครับ ก็มันก็จะเป็นการอัพ overall แบบปกตินะครับ ก็คืออัพ overall ทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนมาตรงนี้มันจะเขียนว่า rank up เห็นไหมครับ ก็คือการอัพ rank up นะครับ สิ่งจำเป็นที่เราจะต้องใช้เลยก็คืออันนี้ครับ ก็คือ common rank นะครับมันอันนี้มันมีด้วยกันสองสีนะครับก็คือสีม่วงกับสีเขียวนะครับ อีกอันนึงมันจะเป็น rate rate อะไรสักอย่างนะครับ แต่คือว่าอันนั้นผมยังอัพไม่ถึงนะครับ อันนั้นน่าจะเอาไว้อัพสำหรับพวก rank สูงๆหรือเปล่า อันนี้ก็ก็ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ายังอัพไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับ เราก็จะมาดูกันครับว่าวิธีการอัพอัพยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลองอัพลองตัวนี้ดูตัวที่อย่างตัวนี้นะครับมาเน่ยังไม่มีอัพ rank นะครับ สังเกตดูวิธีการอัพก็จะต้องใช้ common rank เนี่ยครับ common shard เนี่ยครับในการอัพ rank ขั้นแรกจะต้องใช้ ห้า อันนะครับ แล้วก็อันต่อไปก็ต้องใช้เป็นนักเตะ overall เจ็ดสิบแปด บวกเอามาย่อยนะครับ ก็คือตำแหน่งการอัพของเขานะครับ จะเห็นเขียนได้ว่าเขาเขียนว่า attacker ก็คือตำแหน่งของมาเน่ก็คือตำแหน่งเป็นพวกเกมรุกนะครับเป็นพวก attack นะครับ ก็จะต้องใช้นักเตะที่เป็นตำแหน่ง attack ก็ attacker มามาอัพนะครับเดี๋ยวลองดูอย่างพวก ซี เอ เอ็ม อย่างพวกเควินเดอะบอยอันนี้นะครับ ก็เป็น midfielder นะครับ ก็ถ้าเราจะอัพ rank เขาเราก็จะต้องใช้นักเตะที่เป็น midfielder เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นพวก midfield ทั้งหลายแหล่ แอล เอ็ม ซี เอ เอ็ม อะไรประมาณนี้ครับ ซี เอ็ม อะไรอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นกองหลังอย่างดูอย่างฟานไดนะครับ ก็จะต้องใช้เป็น defender เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นพวกนักเตะกองหลัง อย่างเป็นพวกวานบิซาก้าโมเสสอะไรอย่างเงี้ยครับ นักเตะ แอล บี ซี บี อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เขาจะมาลองอัพกันนะครับ อย่างนี้อองรีผมอันนี้ผมอัพเป็น rank หนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเราจะอัพเป็น rank สอง มันก็จะใช้เงินไม่เท่ากันอ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้ดู rank หนึ่งก่อนนะครับกับวิธีการอัพต้องใช้เงินด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือใช้นักเตะหนึ่งคน Common Shard ห้า แล้วก็ใช้เงิน coin หนึ่งหมื่นนะครับ ก็จะสามารถอัพเป็น rank หนึ่งได้ ถ้าอันนี้เป็น rank หนึ่งอยู่แล้ว ก็ถ้าจะอัพเป็น rank สองนะครับ ก็จะต้องใช้ Common Shard สิบ อันนะครับ แล้วก็มีนักเตะโอเวอร์แปดสิบบวกเป็น Attack นะครับ เพราะว่าอองลีเป็น Attack เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้เงิน สองหมื่น อันนี้ผมก็จะลองอัพเป็น rank สองนะครับ อ่าลองดูนะครับ แล้วก็เมื่อเราอัพขึ้นมาแล้วมันจะมีเลขสองบอกเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่ามันมีประโยชน์อย่างไรนะครับก็ถ้าสังเกตดีๆตอนนี้ผมมีอองลี rank สองแล้วก็มี กระบี้ rank หนึ่งนะครับก็คือตอนนี้ก็เท่ากับว่ามีสาม rank แล้วนะครับก็จะดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตรงซ้ายตรงขวามือด้านล่างจะมีจุดสามจุดนะครับคือสาม rank ถ้าเมื่อไหร่ที่มันครบห้ามันจะบวก overall เป็นหนึ่งนะครับก็คือมันก็จะได้ overall ทีมเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง overall นะครับนี่คือประโยชน์ของมันนั่นเองนะครับแต่ถ้ามันมีเป็นสิบก็จะบวกสอง overall นะครับแล้วก็จะทำให้มี overall เพิ่มขึ้นนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ขยับถัดมาดูอีกช่องหนึ่งนะครับมันจะมีเขียนว่า rank transfer เห็นไหมครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการถ่ายโอน rank นะครับเดี๋ยวผมมีจะรูปรูปภาพประกอบนะครับดูอย่างรูปนี้เป็นประกอบไปนะครับก็อย่างในรูปจะเห็นได้ว่าผมมีมาโคลอย overall แปดสิบหกนะครับมันมี rank สามแล้วแล้วก็ผมต้องการถ่าย rank สามมาให้จาดอนซานโชที่เป็น overall แปดสิบสอง rank หนึ่งนะครับถ้าผมถ่ายมาจะต้องใช้เงิน เจ็ดหมื่น เวลาถ่ายโอนมามันจะได้เป็นจาดอนซานโช rank สามนะครับเห็นไหมเห็นมีลูกศรบอกว่าชี้ไปที่สามนะครับส่วนมาโคลอยก็จะเหลือแค่ปกติไม่มี rank นะครับไม่ใช่แบบว่าถ่ายมาแล้วรวมกันเป็นสี่นะครับถ่ายมาเป็นแค่สามนะครับส่วนมาโคลอยก็จะเหลือเป็นแบบไม่มี rank ปกตินะครับก็อันนี้คือวิธีการถ่ายโอน rank นะครับก็ทีนี้เราก็จะมาดูกันที่สิ่งว่านักเตะคนไหนอัพ rank ได้นักเตะที่เราจะสามารถอัพ rank ได้นะครับก็คือนักเตะ overall แปดสิบ ขึ้นไปนะครับจากซีซั่นที่แล้วมันจะต้องเป็น overall ร้อยแต่ซีซั่นนี้เขาปรับให้มาเป็นว่านักเตะแปดสิบ บวกขึ้นไปก็จะสามารถอัพ rank ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าตัวอัพ rank เราสามารถหาได้จากที่ไหนนะครับก็หลังจากนี้ไปนะครับกิจกรรมต่อจากนี้ไปมันก็จะมีแจกไปเรื่อยๆนะครับก็เริ่มตั้งแต่จากกิจกรรมอีเตอร์มันก็เริ่มจะมีแจกแล้วนะครับดูอย่างอีเตอร์อีเตอร์ก็มีแจกบ้างนะครับตรงไหนก็ตรงนี้ก็มีแจกนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้ เอส บี ซี ก็มีแจก common คูณห้าสิบอันนี้ก็ต้องทำหาที่มาย่อยนะครับแล้วก็ตามที่เราแลกมันก็จะมีให้แลกด้วยอันนี้รู้สึกจะไม่มีแล้วมั้งครับแล้วก็มีจะมีกิจกรรมที่มาใหม่ก็เป็นกิจกรรมฮาซาก็มีแจกนะครับนี่ครับกิจกรรมฮาซา เนี่ยครับก็เขาก็มีแจกเห็นไหมครับอันนี้เดี๋ยวพอมันมีครบเจ็ดมันก็จะสามารถแจกเห็นไหมครับคูณสิบ rate common คูณยี่สิบห้านะครับ ในฮาซา อันนี้ก็มีนะครับ นี่ครับคูณสามสิบเห็นไหมมันจะมีแจกต่อหลังจากนี้ไป กิจกรรมที่มาใหม่ๆหลังจากนี้ไปมันก็จะมีแทบทุกกิจกรรมแล้วนะครับก็อันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจว่าอัพ rank คืออะไรนะครับก็จะอธิบายไปคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็จะทำให้สามารถทีม overall เพิ่มขึ้นได้อย่างนี้ถ้าเกิดผมอัพไปอีกสองคนมีเป็นห้าเนี่ย overall มันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบห้านะครับก็ทำให้ overall เยอะขึ้นนะครับ ก็สำหรับ วิธีการอัพ rank ก็มีแค่นี้นะครับก็ สุดท้ายนี้ก็ผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับข้อมูลถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบแค่นี้นะครับก็เล่นเกมกันให้สนุกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ